ตอนนี้เตาเผาถ่านขนาดเล็กกำลังทำงานอยู่นะครับ คาดว่าจะเผาเสร็จในช่วงค่ำๆของวันนี้ เดี๋ยวประมาณ 5-6 โมงเย็นผมก็จะยุติการเก็บน้ำส้มควันไม้ มีหลายๆท่านถามเข้ามาว่า ผมใช้วงบ่อซีเมนต์ ที่ใช้ทำเป็นคอกเตาใช้ขนาดเท่าไหร่ วงบ่อซีเมนต์ผมใช้ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 1 เมตร หรือ 100 เซนติเมตรนะครับ ก่อนหน้านี้เคยใช้ ขนาด 80 เซนมันทนความร้อนไม่ไหว ความร้อนมันกระจายออกมาแล้วมันแตกร้าวใช้ได้ประมาณ 2-3 เดือนนะครับ แต่ก็ใช้ได้แต่ว่ามันจะใช้ได้ไม่นานเท่านั้นเอง หรือถ้าเราใช้ไปเรื่อยๆ แล้วมันแตกร้าวเราเอาปูนมาฉาบมันก็น่าจะยืดอายุการใช้งานได้ แต่ผม ทนใช้อยู่สักระยะหนึ่งพอมันแตกมันรับความร้อนไม่ไหว ผมก็เปลี่ยนมาใช้ ขนาด 1 เมตร จนถึงปัจจุบันก็ไม่มีปัญหานะครับ ก็คือลองผิดลองถูกมาแล้ว ความร้อนมันจะกระจายออกมาแต่มันไม่ถึงวงบ่อตรงนี้นะครับ มันก็จะอุ่นๆเท่านั้นเอง แต่ถ้าเป็น 80 เซนร้อนเลยนะครับ ส่วนตัวถังด้านใน ผมเคยวัดเส้นผ่าศูนย์กลางตัวถัง 200 ลิตรถังเหล็กที่ผมเอามาตัดทำเตา มันกว้างประมาณ 60 เซนนะครับ ถ้าเราไม่มีวงบ่อ เรามีอะไรกั้น ไม่ให้ดินหรือทรายมันไหลออกไป ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับเราก็ทำฐานให้ท่อควัน แล้วก็ทำช่องเอาอิฐบล็อกมาทำช่องให้รูอากาศด้านหน้าเตาก็ใช้ได้นะครับ แล้วก็ต้องกั้นให้มันห่างๆอย่างน้อยประมาณสัก 40 เซนให้มันห่างจากตัวถังนะครับ มันถึงจะไม่ร้อน ความร้อนมันจะไม่กระจายออกมา ถ้าเราใช้สังกะสีความร้อนมันกระจายออกมา สังกะสีก็อาจจะผุได้อาจจะใช้ได้ไม่นานนะครับ หรือถ้าอาจฝนตก มันอาจจะ ผุจะพังได้ ดินอาจจะไหลออกมาได้ คือข้อเสียมันอยู่ตรงนี้ แต่ถ้าใช้วงบ่อแบบนี้ คือไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับ ฝนตกก็ยังทำงานยังเผาถ่านได้อยู่ดินก็ไม่ไหล หรือถ้า ไม่มีวงบ่อแบบนี้หาซื้อไม่ได้ก็ใช้อิฐบล็อกก็ได้ มาก่อทำเป็นคอกก็ได้นะครับทำได้เหมือนกัน มันก็จะกั้นดินกั้นทรายได้ดี เราก็ทำก่อให้ห่างจาก ตัวถัง 200 ลิตรประมาณสัก 40 เซนนะครับทำเป็นคอก ช่วงล่างๆ เอาดินมาใส่ก็ได้ แต่ช่วงบนๆที่เราจะใช้กบถังนั้นก็ใช้ทรายนะครับ ข้างล่างเป็นดินไม่มีปัญหาหรือเป็นหินเป็นอะไรก็ได้นะครับ เป็นปูนเก่าเศษปูนแตกเศษอะไรก็ได้ใส่ที่มันทนความร้อนได้นะครับ ช่วงค่อนๆเตาขึ้นมาแล้วก็ใส่ทรายเอาไว้กบฝาถังเท่านั้นเอง มันเป็นเตาขนาดเล็กนะครับ เผาไว้ใช้ในครัวเรือน ได้ดี แล้วก็อายุการใช้งาน ผมใช้มาปีกว่าแล้วยังไม่มีปัญหานะครับ ปัญหาก็เล็กๆน้อยๆที่เราแก้ไขได้ ก็ไม่ได้ใช้ต้นทุนในการแก้ปัญหาด้วยนะครับเผื่อท่านใดสนใจก็ ทักมาถามวิธีการทำได้นะครับ ยินดีแบ่งปัน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยถ้าอันไหนเห็นว่าดีมีสาระขอบคุณมากครับ